เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้ช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับอีกสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะครับเรื่องราวของเคล็ดลับ การออมเงินสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระนะครับหรือว่าฟรีแลนซ์ เดี๋ยวคุยกันในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลด้วยกันนะครับเป็นกระปุกออมสินรุ่นอาชีพในฝันและก็รุ่นเด็กดีนะครับ เพียงแค่คุณฟังเพียงแค่ตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง SMS พิมพ์คำตอบแล้วส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อ คัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการรวมถึงผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง SMS นะครับในแต่ละเดือนเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในเพจ เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้แจ้งขอปรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากขึ้นไปอีกร้อยละ 0.35 ต่อปีนะครับเพื่อให้ลูกค้าผู้ฝากเงินได้รับประโยชน์ตามทิศทางของอัตราดอกเบี้ยซึ่งอยู่ในช่วงขาขึ้นโดยจะมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอแจ้งปรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับเพิ่มขึ้นอีกร้อยละ 0.35 ต่อปีเพื่อให้ลูกค้าซึ่งเป็นผู้ฝากเงินของธนาคารเนี่ยได้ประโยชน์ตามทิศทางของดอกเบี้ยขาขึ้น โดยจะมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับตามคุณผู้ฟังว่าการปรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารออมสินนะครับจะปรับขึ้นในอัตราร้อยละเท่าไหร่ต่อปีส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้ามาที่ เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนฝากสลากออมสินพิเศษ2ปีซึ่งมีให้ฝากทั้งแบบที่เป็นใบสลากแบบเดิมหรือว่าจะเป็นแบบสลากดิจิตอลก็ได้นะครับโดยธนาคารได้ มอบสิทธิพิเศษเป็นเงินรางวัลรวมทั้งสิ้น60ล้านบาทนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นรางวัลพิเศษจำนวน10รางวัลรางวัลละ3ล้านบาทแล้วก็การเพิ่มมูลค่าของรางวัลที่1จาก10ล้านบาทเป็น30ล้านบาทนะครับรวมแล้วเป็นเงินรางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้น60ล้านบาทด้วยกันสามารถที่จะฝากผ่านธนาคารออมสินได้ทุกสาขานะครับหรือว่าจะฝากผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับ หากถอนก่อนครบกำหนด6เดือน จะมีการหักส่วนลดตามอัตราที่ธนาคารกำหนดหมดเขตรับฝากวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข ที่กำหนดเอาไว้นะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยได้จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยชุมชนนะครับโดยเป็นการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนจากโรงเรียนราชวินิตซึ่งเป็นโรงเรียนที่ ตั้งอยู่ตามแนวสายทางของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงจากเตาปูนถึงราชบูรณะหรือว่าวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับ โดยการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยได้จัดเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความปลอดภัยและกู้ภัยของรฟม.ไปเป็นวิทยากรในการอบรม กิจกรรมดังกล่าวนั้นเป็นการอบรมเกี่ยวกับเรื่องการช่วยฟื้นคืนชีพเบื้องต้นหรือ CPR นะครับและก็การดับเพลิงเบื้องต้นเพื่อให้นักเรียนนำเอาความรู้ที่ได้รับไปใช้ปฏิบัติจริงในสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างถูกต้องนะครับและนอกจากนี้ครับรฟม.ยังได้มอบถังดับเพลิงจำนวน10ถังให้กับโรงเรียน ราชวินิตซึ่งรฟม.ได้จัดกิจกรรมดังกล่าวให้กับชุมชนตามแนวสายทางของโครงการรถไฟฟ้า มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 นะครับจนถึงปัจจุบันนี้โดยกิจกรรมดังกล่าวนั้นเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมที่รฟม.ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2566 นะครับธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank ร่วมกับองค์กรรับประกันแห่งประเทศญี่ปุ่นนะครับจัดงานสัมมนาชื่อว่า Exim Thailand and NASI Collaboration A New Chapter Begins นะครับเพื่อร่วมกันสนับสนุนความรู้โอกาสและก็เครื่องมือทางการเงินทั้งสินเชื่อและเครื่องมือป้องกันความเสี่ยง ให้กับผู้ประกอบการไทยและญี่ปุ่นจำนวน 100 คนนะครับสามารถเข้าถึงโอกาสใหม่ๆด้านการค้าและการลงทุนในประเทศแถบลุ่มน้ำโขงนะครับ โดยนายรักวรกิจโภคาธรกรรมการผู้จัดการ Exim Bank เปิดเผยว่าถือเป็นก้าวใหม่ของหน่วยงานทั้งสองหน่วยเพื่อมุ่งเน้นการแลกเปลี่ยนข้อมูลและความร่วมมือในการพัฒนาเครื่องมือทางการเงินนะครับทั้งการ ให้บริการประกันการส่งออกและการลงทุนรวมถึงการรับประกัน ต่อเพื่อคุ้มครองความเสี่ยงทางการค้าและการลงทุนนะครับระหว่างประเทศให้กับผู้ประกอบการไทยและญี่ปุ่นนะครับและยังเป็นการขยายผลสู่การขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศในภูมิภาคเอเชียร่วมกัน ซึ่งจะครอบคลุมการยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบสาธารณูปโภคการพัฒนาทักษะและฝีมือแรงงานตลอดจนการถ่ายทอดและก็การแลกเปลี่ยนความรู้และเทคโนโลยีนะครับซึ่งทั้งสองหน่วยงาน จะมีการส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการไทยและญี่ปุ่นในการขยายธุรกิจโดยเฉพาะในตลาดใหม่ให้มีศักยภาพ เช่นประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ซึ่งมีความคุ้นเคยกับวัฒนธรรมและพฤติกรรมของผู้บริโภคในเอเชียคล้ายคลึงกัน Exim Bank ก็จะใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญของธนาคารในการส่งเสริมการส่งออกและการลงทุนโดยการเติมความรู้โอกาสทางธุรกิจและเงินทุนตลอดจนเครื่องมือบริหารความเสี่ยงทางการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลนะครับกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยเรื่องของเคล็ดลับในการออมสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระนะครับหรือว่าฟรีแลนซ์จะต้องเริ่มต้นในการออมได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณณัฐพงษ์ครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณณัฐพงษ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์และท่านผู้ฟังครับ
ครับ จะเริ่มยังไงดีฮะสำหรับกลุ่มอาชีพอิสระนี่ครับคุณณัฐพงษ์ฮะ
ครับสำหรับอาชีพอิสระนะครับ ก็จริงๆก็ช่วงหลังๆเนี่ยเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมเพราะบอกว่าโอ้ไม่ต้องเข้าออฟฟิศนะ ก็ มีรายได้สามารถสร้างรายได้ได้ แต่ว่าพวกนี้ครับเหรียญเนี่ยมันมีสองด้านอยู่เสมอๆสิ่งที่มันมีข้อเด่นเนี่ยบางทีมันก็จะมีข้อด้อยอยู่ด้วยกันนะครับฟรีแลนซ์เนี่ยมีอิสระนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของเพดานของรายได้แบบมนุษย์เงินเดือน
ครับ
คือมนุษย์เงินเดือนเนี่ย นะก็มีเงินเดือนประจำเนาะสิ้นปีก็อาจจะมีโบนัสแต่ว่าฟรีแลนซ์เนี่ยทำมากก็มีโอกาสได้มากนะครับเหนื่อยก็พักแล้วก็ลุยงานต่อได้ แต่ว่าก็เป็นอาชีพที่อาจจะมีความมั่นคงน้อยกว่า
ครับ
เมื่อเราเปรียบเทียบกับพนักงานบริษัทหรือว่าข้าราชการ นะครับนอกเหนือจากรายได้ที่มีความแตกต่างแล้วเนี่ยอยากจะชวนคิดถึงเรื่องมุมมองรายจ่ายของฟรีแลนซ์ด้วย นะครับรายจ่ายของฟรีแลนซ์เนี่ยจริงๆก็มีความแตกต่างจากมนุษย์เงินเดือนพอสมควรนะครับเพราะว่าฟรีแลนซ์เนี่ยจะมีรายจ่ายหลักอยู่2อย่างก็คือบอกว่า
ครับ
เขามีรายจ่ายเพื่อการดำรงชีวิตเพื่อการท่องเที่ยวอะไรทั่วๆไปคล้ายๆกับมนุษย์เงินเดือนแหละ แต่ฟรีแลนซ์จะมีรายจ่ายหลักอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นก็คือบอกว่ารายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการหารายได้
อืม
ถ้าหากว่าเราต้องเดินทางเราต้องใช้อุปกรณ์เราต้องใช้อะไรต่างๆนั้นเนี่ยฟรีแลนซ์เนี่ยจะมีรายจ่ายของตัวเองในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานแบบอิสระของฟรีแลนซ์นะครับผู้ประกอบอาชีพอิสระเนี่ยต้องแลกมาด้วยบอกว่าเราเอาอิสระนะแลกกับการไม่มีสวัสดิการนะ
ครับ อืม
ไม่มีค่าชดเชยวันหยุดเจ็บป่วยรักษาพยาบาลอย่างนี้เนี่ยแต่ก็แน่นอนว่าอายุการทำงานของเราก็ไม่มีขีดจำกัดด้วยเหมือนกันนะครับเราทำงานที่รักแล้วก็เลือกทำงานได้เลือกเกษียณได้ตามความพร้อม
ครับ
ก็เลยอยากจะชวนคุยเรื่องของแผนการออมของฟรีแลนซ์เนี่ยควรจะแบ่งออกเป็น4รูปแบบนะครับ4รูปแบบเริ่มต้นอย่างแรกเนี่ยก็รูปแบบแรกเนี่ยเรียกว่าการเสริมสภาพคล่องนะครับรูปแบบแรกคือการเสริมสภาพคล่องเนื่องจากฟรีแลนซ์มีรายได้ไม่แน่นอนนะครับรายจ่ายมีส่วนหนึ่งอาจจะปรับตามรายได้ก็คือรายจ่ายจากการทำงาน
อืม
แต่รายจ่ายที่มันมีเสมอๆเนี่ยก็คือรายจ่ายเพื่อการดำรงชีวิตอะไรต่างๆนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นฟรีแลนซ์เป้าหมายแรกสำหรับการออมเนี่ยต้องมีการออมเพื่อเสริมสภาพคล่อง
ครับ
ให้มีเงินสำรองยามฉุกเฉินมากกว่าปกติที่เราคุยกันนะครับปกติที่เราเคยคุยกันเนี่ยเราบอกว่าคนทั่วๆไปเนาะ 3 ถึง 6 เท่าของรายจ่ายต่อเดือน อันเนี้ยมนุษย์เงินเดือนต้องมีเงินสำรองยามฉุกเฉินเผื่อเจ็บป่วยเผื่ออุบัติเหตุเผื่ออะไรเนี่ย36เท่าแต่พอเป็นฟรีแลนซ์ครับต้องดูต้องมาพิจารณาดูว่าไอ้ความมั่นคงของรายได้ของเราอ่ะมีมากน้อยแค่ไหนถ้าบอกว่าโอ้โหของเรานี่นะสัญญานี่เป็นรายเดือนเลยหรือบางคนก็บอกเป็นรายไตรมาสเป็นรายปีอะไรอย่างเงี้ยมีความไม่แน่นอนสูงนะครับถ้าอย่างนี้เนี่ยต้องเอียงมาทาง6เท่าให้มันเพิ่มขึ้นอย่าเอียงไปทาง3 เท่า
อ๋อ
ครับต้องมีเงินสำรองมากขึ้นเพราะว่ารายได้เราเนี่ยบางทีช่วงที่มันขาดหายไปเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่มีเงินสำรองเนี่ยไม่งั้นเราต้องไปเป็นหนี้เขาขึ้นมานะครับส่วนที่2เนี่ยก็คือไปดูเรื่องของสินทรัพย์อื่นที่มี
ครับ
ถ้าเราบอกว่าโอ้เราก็มีการลงทุนมีเงินฝากประจำมีอะไรอื่นๆที่เราไม่ได้คิดว่าเป็นสภาพคล่องนะมีหุ้นบ้างมีอะไรได้แต่ถ้าเราจะใช้เนี่ยเราก็ขายได้
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยก็อาจจะเอียงไปทาง6เท่าก็ได้นะครับไม่ได้เอียงต้องเอียงไปเพิ่มถึงแบบ9เท่า12เท่าแต่ถ้ากลายเป็นบอกว่าโอ้โหงานของเรานี่นะความมั่นคงต่ำมากอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาอย่างเงี้ยบางคนที่ทำงานด้านท่องเที่ยวร้านอาหารโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับรายได้หายไปเนี่ยเป็นปีๆแบบเนี้ยสภาพคล่องของเราอาจจะต้องเพิ่มขึ้นไปนะครับเพิ่มขึ้นให้มันมากกว่า6เท่าอาจจะเป็น8เท่า9เท่า12เท่าแต่12เท่าเนี่ยผมว่ายากเพราะว่าโอ้เราจะมีเงินเก็บเป็นรายจ่ายทั้งปีเนี่ยก็อาจจะสูงไปสักนิดนึงแต่ก็ขอให้มันมากกว่า6เท่าไว้อันนี้แหละครับรูปแบบแรกก็คือบอกว่าต้องออมเพื่อเสริมสภาพคล่องขึ้นมาให้มากกว่าปกติสักนิดนึงเน้นการลงทุนเน้นการออมที่ไหนนะครับก็บอกว่าพวกเงินฝากออมทรัพย์หรือว่ากองทุนรวมรายวันที่ซื้อขายได้กองทุนรวมตลาดเงินพวกนี้เนี่ยที่มันมีความเสี่ยงต่ำๆก็คือไม่ค่อยติดลบเราพูดอย่างนี้แล้วกันว่าไปไว้ในอะไรที่มันไม่ค่อยติดลบแบบไม่ค่อยผันผวนมากนะครับก็เพื่อเป็นเงินสำรองยามฉุกเฉิน
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
พอเราเริ่มต้นแบบนี้ว่าทุกๆเดือนนะเราเริ่มเก็บเงินก่อน 5% 10% 15% แล้วแต่คนนะครับของรายได้ของเราเนี่ยบางคนก็บอกเก็บได้ 40-50% เลยก็ดีนะครับถ้าเป็นแบบนั้นไม่กี่เดือนแบบนี้เราก็มีเงินสำรองยามฉุกเฉินเรียบร้อยแล้วเป็นแผนที่1แผนต่อไปนะครับแผนต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องของการออมเพื่อสร้างรายได้ ออมเพื่อสร้างรายได้หมายถึงอะไรหมายถึงบอกว่า ปกติแล้วเนี่ยการเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยเราใช้แรงงานของเราเองเราใช้สมองเราใช้ความรู้ความสามารถของเราเองสร้างรายได้ ทีนี้นะครับเราเองจะต้องหันมามองว่าเฮ้เราให้พวกสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยเป็นส่วนเสริมในการสร้างรายได้ของเราได้ไหม
อืม
คำว่าสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยก็อย่างเช่นพวกหุ้นปันผล นะครับพันธบัตรรัฐบาลตราสารหนี้หรือว่าพวกกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ที่เขาจ่ายเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอแบบนี้เนี่ย เราเอามาเสริมอะไรเอามาเสริมบอกว่ารายได้เราเองอ่ะมันไม่ค่อยแน่นอนนะ แต่ว่ารายได้จากการเงินเนี่ยไม่ว่าดอกเบี้ยเงินปันผลถ้าเราไปเลือกบริษัทดีๆไปเลือกกองทุนรวมดีๆนะครับพวกนี้จ่ายดอกเบี้ยจ่ายเงินปันผลเนี่ยสม่ำเสมอค่อนข้างแน่นอนเพื่อมาเป็นอะไรครับเพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตคล้ายๆกับเวลาเราพูดถึงว่าโอ้เราอยากมีอิสรภาพทางการเงินเราต้องมีเงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ลักษณะเดียวกันว่าเราอาจจะต้องเริ่มต้นแบบนี้ไปด้วยนะว่าเรามีส่วนหนึ่งเป็นการออมและไปลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงินเช่นหุ้นปันผล ตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลนะครับหรือว่าพวกกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ผมยกตัวอย่างนะครับบอกว่า ถ้าเกิดว่าผลตอบแทนในตลาดหุ้นหรือในตลาดตราสารหนี้เนี่ย ช่วงนี้มันอยู่ประมาณสักร้อยละ 3ถึงร้อยละ 4ร้อยละ 3ถึงร้อยละ 4ก็แปลว่าถ้าเราออมจนเรามีสภาพคล่องยามฉุกเฉินเพียงพอแล้วเนาะเราก็ค่อยๆมาเก็บออมพวกนี้แต่เพื่อสร้างรายได้สมมติว่าเรามีพอร์ตเพื่อสร้างรายได้ของเราเนี่ย
อืม
100,000 บาท
ครับ
ร้อยละ 4เนี่ยปีนึงก็ได้ 4,000 นะครับปีนึงก็ได้ 4,000 มาเป็นค่าใช้จ่ายแต่ว่าถ้าเรามีเป้าหมายค่อยๆออมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะโอ้สมมติบางคนเนี่ยเก็บออมเก่งมากมีเป็นล้านอย่างเงี้ยถ้ามีล้านหนึ่งนะครับพอร์ตแบบเนี้ยจะสร้างรายได้ประมาณสัก 40,000 บาท 40,000 บาทมันอาจจะจ่ายทุกไตรมาสนะพวกนี้ไม่ได้จ่ายทุกเดือนอาจจะจ่ายทุกไตรมาสหรืออาจจะจ่ายทุก6 เดือนก็แปลว่า รายได้ของเราที่มันไม่ค่อยมั่นคงอ่ะ มันก็จะมีส่วนนี้มาช่วยให้รายได้จากการทำงานมีส่วนหนึ่ง มีรายได้ที่เงินไปทำงานหรือว่าสินทรัพย์ทางการงานมาช่วยเสริมนะครับมาช่วยเสริมให้รายได้ของเราเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนที่ 2ส่วนที่3นะครับเราเรียกว่าการออมเพื่อการจัดการความเสี่ยง
อืม
จัดการความเสี่ยงหมายถึงอะไรหมายถึงว่าฟรีแลนซ์เนี่ยเราไม่มีสวัสดิการนะเวลาเราเจ็บป่วยอุบัติเหตุไปทำงานไม่ได้เนี่ยรายได้ไม่มีนะครับ
ครับ
ต่างไปจากพวกที่ทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัทเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือเป็นข้าราชการคนเหล่านี้เขามีสิทธิ์ลาหยุดได้ใช่ไหมเจ็บป่วยอุบัติเหตุก็มีสวัสดิการแถมยังวันที่ไม่ได้ไปทำงานก็ยังมีรายได้ได้แต่ฟรีแลนซ์ยังไม่มีนะครับฟรีแลนซ์ไม่มีเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องคิดถึงการออมในด้านไหนก็พวกการทำประกันชีวิต
อืม
ประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุอย่างที่เราได้คุยกันในรอบก่อนว่าแบบประกันพวกนี้นะก็มีประโยชน์นะสำหรับคนที่มีความเสี่ยงอย่างเงี้ยว่าเราเจ็บป่วย
ฮะ
ถ้าหากว่าเราเป็นฟรีแลนซ์ประกันสังคม มาตรา33เราทำไม่ได้แต่ถ้าเราเคยทำมาเราอาจจะใช้มาตรา39ก็ยังดูแลเจ็บป่วยได้หรือจะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรทองบัตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังพอที่จะรักษาพยาบาลได้แต่ถ้าเกิดบอกว่าโอ้บางโรคอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีประกันสุขภาพไหว มันกระทบต่อรายได้อย่าลืมนะครับว่ามันไม่ได้กระทบต่อรายจ่ายอย่างเดียวมันกระทบต่อรายได้ของเราด้วยอุบัติเหตุแบบนี้เนี่ยโอ้ประกันอุบัติเหตุอยู่นี้ราคาไม่ค่อยแพงนะครับฟรีแลนซ์เนี่ยควรจะต้องมีการเก็บออมเพื่อการป้องกันความเสี่ยงในลักษณะนี้ไปด้วย
ครับ อืม
สำหรับพอร์ตสุดท้ายนะครับการออมสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องของการต่อยอดความมั่งคั่ง ต่อยอดความมั่งคั่งของผมก็คือบอกว่า เราเองเป็นฟรีแลนซ์นะเขาบอกว่าอายุการทำงานเนี่ยไม่มีข้อจำกัดแต่แม้เราคงไม่ได้อยากทำไปจนถึงแบบ70 75 80ก็ยังต้องออกไปทำงานเป็นฟรีแลนซ์อยู่นะครับเราเองก็ต้องคิดเรื่องของการเกษียณด้วยเหมือนกันว่า
ฮะ
เราเองอยากจะเกษียณเท่าไหร่แบบนี้ครับก็ต้องไปเน้นการเก็บออมเพื่อการเกษียณอายุอย่างของฟรีแลนซ์เราเองนะก็มีกองทุนการออมแห่งชาติกอช.
อืมกช
ใช่ไหมครับที่ว่าเราออมทุกเดือนเราออมทุกเดือนเราออมทุกเดือนไปเนี่ยเสร็จแล้ว รัฐเนี่ยก็จะมีรัฐบาลเนี่ยก็จะมีเงินสนับสนุนเข้ามาเสร็จแล้วก็มีผลตอบแทนให้เราด้วยว่าถ้าหากว่าเราอายุน้อยๆเนี่ยเขาก็ให้ผลตอบแทนของเรานิดหน่อยพออายุเรามากขึ้นมากขึ้นเขาก็จะรัฐบาลก็จะเสริมมากขึ้นพอเราครบอายุ60ถ้าเราสะสมเงินมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับมีเงินก้อนหนึ่งเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยกอช.ก็จะจ่ายเป็นเงินก้อนออกมาอันเนี้ยก็เป็นการต่อยอดความมั่งคั่งสำหรับการเกษียณอายุแต่ว่าสำหรับท่านที่อยากจะลงทุนเองเนี่ยก็ทำได้นะครับท่านก็สามารถที่จะบอกว่าท่านจะไปซื้อกองทุนที่เขาใช้ลดหย่อนภาษีไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวม
อืม อ๋อครับ
RMF กองทุนรวม SSF อะไรพวกนี้เพราะถ้าเรามีรายได้ต้องเสียภาษีเราสามารถใช้กองทุนพวกนี้ได้นะครับกอช.ลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับกองทุนรวมเพื่อการลดหย่อนภาษีพวกนี้เนี่ยเราเองก็สามารถไปลงทุนเพื่อต่อยอดความมั่งคั่งเพราะกองทุนพวกนี้ มันไม่ให้เราถอน นะครับจนถึงอายุ55บ้างหรือว่า10ปีบ้างอันนี้ก็ต้องแบ่งเงินนะเพราะว่าเราบอกว่าสภาพคล่องเราต้องมาเป็นอันดับแรกนะสภาพคล่องเรามาก่อนเป็นอันดับแรก 3-6 เท่าของรายจ่ายสำหรับคนทั่วไปฟรีแลนซ์ก็อาจจะ 6-12 เท่าของรายจ่ายอันนั้นอันไม่ใช่หนึ่งใช่ไหมครับเสร็จแล้วมาสร้างรายได้ว่ารายได้เราไม่สม่ำเสมอนะเราแบ่งเงินส่วนหนึ่งครับไปสร้างรายได้เก็บออมในพวกสิ่งที่มันสินทรัพย์ที่มันสร้างรายได้รายได้เราสม่ำเสมอ ถัดมาก็มาดูเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงว่าโอ้ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้กระทบกับตัวเรามันไม่ได้เป็นเฉพาะรายจ่ายนะครับมันไม่ได้เกิดเฉพาะรายจ่ายเวลาเกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วยเนี่ยมันกระทบต่อรายได้ของเราด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แบ่งเงินออมมาส่วนหนึ่งและสุดท้ายที่เราเพิ่งคุยกันมาสักครู่ว่าถ้ามองให้ครบถ้วนเนี่ยก็อย่าลืมเรื่องของการต่อยอดความมั่งคั่งสำหรับการเกษียณอายุไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวม กองทุนการออมแห่งชาติกองทุนรวมที่ใช้ลดหย่อนภาษี RMF SSF นะครับหรือว่าถ้าหากว่าบอกว่าบางคนมีความเชี่ยวชาญลงทุนหุ้นต่อเนื่องมาจากพอร์ตการสร้างรายได้อย่างเงี้ยบอกว่า มีส่วนหนึ่งนะเราเอาไว้สร้างรายได้ส่วนหนึ่งเราให้มันเติบโตไปในอนาคต
ครับ
เพื่อให้เราเกษียณอายุในอนาคตก็ได้ครับ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบพระคุณมากนะครับคุณณัฐพงศ์ครับขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลนะครับกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยกับเรื่องราวของการออมสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระนะครับ เอาละครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้ผมเฉลยคำถามที่ถามคุณผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินเนี่ยได้มีการแจ้งการปรับขึ้นการปรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากขึ้นนะครับคำถามคือปรับขึ้นไปร้อยละเท่าไหร่ต่อปีคำตอบคือร้อยละ 0.35 ต่อปีนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ